Did you know คุณรู้หรือไม่ ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัด
เรียกว่าวันนี้เรากินปลาดีกว่านะหมูย่อยยาก
อยากกินหมูอ่ะ
วันหลังวันหลังอยากทานอะไรย่อยง่ายๆ กินเนื้อปลาเนี่ยย่อยง่ายกว่าเชื่อฉัน
ปลาอะไร
นี่นี่เลยปลานิล
นิ่มแล้วทำไมปลามันถึงย่อยง่ายกับหมูอ่ะ
ก็เราจะต้องรู้ก่อนไงนะว่าโครงสร้างของเนื้อสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยมันมีความต่างกันข้างใน
นี่แค่ฉันจะกินอาหารเช้านี่เธอเรียนอนาโตมีเลยเหรอ
ไม่ใช่ถามมาก็ดีแล้ว จะได้ให้ความรู้คุณผู้ชมไปด้วย คุณผู้ชมคะการที่เนื้อสัตว์แต่ละชนิดเนี่ยเราพูดว่าย่อยง่ายย่อยยากเนี่ยมันเกิดเพราะอะไร มันเกิดเพราะว่าโครงสร้างภายในของแต่ละอย่างมันไม่เหมือนกันค่ะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะไปดูกันนะคะ ว่าโครงสร้างของสัตว์แต่ละชนิด เนื้อสัตว์แต่ละชนิดมันต่างกันยังไง เกี่ยวกับการย่อยของเรายังไงค่ะ
ตัวนี้ดีมั้ย
ดีดีอันนี้เนี่ยตาสดตาใส
Did you know คุณรู้
สิ่งที่เราเรียกว่าเนื้อจริงๆแล้วนะคะ คือกล้ามเนื้อของสัตว์จากส่วนต่างๆนั่นเองค่ะ เนื้อสัตว์จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่สี่อย่าง นั่นก็คือเส้นใยกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ไขมัน และน้ำนะคะ ในที่นี้นะคะจะเปรียบเทียบเนื้อปลากับเนื้อหมูในส่วนของกล้ามเนื้อเท่านั้น เพื่อจะตอบคำถามว่าทำไมเนื้อปลาถึงได้นิ่มและเคี้ยวง่ายกว่า เรามาดูโครงสร้างและส่วนประกอบข้างในของเนื้อทั้งสองชนิดดูนะคะ ว่ามันแตกต่างกันยังไง ลองดูนี่สิคะ เนื้อหมูกับเนื้อปลา เนื้อของหมูนั้นจะยึดติดกันแน่น ในขณะที่เนื้อปลาจะเป็นชั้นๆ หรือเป็นแผ่นๆ ที่เป็นอย่างนี้ก็เป็นเพราะว่าเส้นใยของกล้ามเนื้อปลาและหมูมีความต่างกัน เส้นใยกล้ามเนื้อของหมูมีลักษณะบางและยาวมาก บางทียาวถึง สิบ เซนติเมตรทีเดียวค่ะ ส่วนเส้นใยของเนื้อปลาสั้นมากกว่าเนื้อหมูทีเดียวนะคะ ที่เป็นเหตุนี้ก็เป็นเพราะว่าทำไมเนื้อของปลาถึงหลุดออกมาเป็นแผ่นๆได้ง่ายกว่า โดยเฉพาะตอนที่มันสุกแล้ว นอกจากนี้เนื้อปลาก็ยังมีเนื้อเยื่อเกี่ยวพันด้วยน้อยมาก เมื่อเทียบกับเนื้อสัตว์อื่นๆ หน้าที่ของเนื้อเยื่อเกี่ยวพันก็คือช่วยในการยึดกล้ามเนื้อให้ติดกัน เพื่อให้กล้ามเนื้อโครงร่างสามารถคงรูปเป็นอวัยวะส่วนต่างๆอยู่ได้ เช่น ยึดเนื้อให้ติดกับกระดูก เหตุผลอีกอย่างที่เนื้อปลามีความนิ่มก็คือ เส้นใยคอลลาเจนในปลาจะมีความแข็งแรงน้อยกว่าเนื้อหมู เมื่อถูกความร้อนเพียงแค่ ห้าสิบห้าถึงหกสิบ องศาเซลเซียส มันก็จะเปลี่ยนเป็นเจลาตินได้ง่ายกว่า เพราะว่าในปลานะคะ แทบจะไม่มีคอลลาเจนเลย เราก็เลยไม่ต้องปรุงอาหารนานๆ และนี่ก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราถึงสามารถกินปลาบางชนิด ดิบๆ หรือสุกนิดหน่อยได้
อืมแต่สำหรับคุณผู้ชมที่ชอบทานเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัวนะคะ ก็สังเกตง่ายๆนะคะ ว่าส่วนไหนของสัตว์ที่เขาทำงานมาก อย่างเช่นตรงน่องเนี่ยเนื้อมันก็จะหยาบ แต่ส่วนไหนที่เขาไม่ทำงาน มันก็จะเป็นเนื้อที่นิ่มใช่ไหมคะเนี่ยแหละค่ะเป็นวิธีการสังเกตในการที่เราจะเลือกเนื้อสัตว์มาทำอาหารของเรา รายการของเราเวลาหมดแล้วนะคะ วันนี้คุณผู้ชม Twitter มาหาเราเนาะเขียนอีเมลได้ไหม
จ้ะ ได้เอาเอากุ้งด้วยนะ
ยังได้อยู่ ค่ะ แล้วก็ Facebook ด้วยนะคะ วันนี้เราสองคนลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
เอากุ้งด้วยนะนี่
ลาก่อนนะนา
สวัสดีค่ะ
ไปทำกับข้าวกันเอาปลาตัวนี้
Did you know?